สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับผมในรถ Toyota Altis นะครับหลายๆคนเนี่ยกำลังชอบเลยกำลังเป็นสายเขาเรียกว่าสายพ่อบ้านแอบแฟนแต่งรถนะครับเป็นสายที่หลายๆคนชอบเพราะว่าบอกก่อนว่า step เนี้ยมันเป็น step ที่1นะครับอย่างคันนี้ที่ผมทำเนี่ยผมใช้โช้คเป็นโช้ค twin tube นะครับแล้วก็ได้แม็กสวยได้ยางสูงใช้งานง่ายเพราะลูกค้าเนี่ยโจทย์มาเลยว่า อยากให้ performance ดีๆแต่อยากได้ความนุ่มไม่ได้ต่างกับรถเดิมเยอะแต่ต้องบอกก่อนว่า อันนี้นะครับเป็นตามแต่ละคันที่ผมจัดสเปคไม่เหมือนกันเพราะว่าบางคันบอกว่าผมจัดยางผิดสเปคแต่มันอยู่ที่ลูกค้าต้องการเว้ยว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับเราเป็นแค่คนที่ต้องคอยจัดช่วงล่างตามที่เขาใช้งานฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ลูกค้าเลือกเราก็ต้องเลือกให้มันถูกตามการใช้งานที่เขาต้องการฉะนั้นนะครับวันนี้ผมเลือกอะไรบ้างไปชมกัน โอ้ยช่างกำลังทำอยู่เลยเนี่ย มาดู ลูกพี่กันทำกันหน่อย อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะ
เซ็ตโชว์ครับ
เซ็ตโช้คครับนี่ อันนี้คือพี่ลี่นะฮะ หลายๆคนต้องมาหาคนนี้ฮะสาวเยอะ <laughs> คนนี้แหละคือคนที่เซ็ตโช้คให้เรานะครับต้องบอกก่อนว่าลองสังเกตดีๆนะครับตัวโช้คเองนะครับจะมีการปรับได้แค่1สูงเตี้ยจากกระบอกนี้ ข้างบนนี้คือยางกันฝุ่น นะครับข้างในนี้ก็จะมียางกันกระแทกอยู่ในนี้ นะครับฉะนั้นเนี่ยชุด Tein จะมีโช้ค4ตัวให้คุณ นะครับลองสังเกตดีๆเบ้าเป็นเบ้าเดิม นะครับเบ้าไม่ได้ให้มานะครับผมการปรับ rebound เนี่ยช่างเขาก็จะหมุนปรับตั้งแต่แรก
อ่ะกัน
พี่ลีต้นนูนเซ็ตยัง
ย่าง
ดูช่างเซ็ตสดๆ เอาแบบตั้งแต่วัดเลยเพ่
ว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ลองชมนะฮะ
มีตามสเปค
เช็คตามสเปค เวลาเราขันโช้คขึ้นนะครับลองสังเกตดีๆสปริงมันก็จะโดนบีบขึ้นไปอัตโนมัติ นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถปรับ stroke ได้ นะครับเวลาโหลดรถลงรถก็จะเตี้ยลง เวลาบีบขึ้นรถก็จะสูงขึ้น นะครับแต่คันนี้ผมทำไม่เอาสูงไม่เอาเตี้ยมาก เพราะว่าลูกค้าต้องการให้รถมันสูงๆขับสบายๆ
นุ่มหนึบ
นุ่มเนิบนี่ดูเวลาวัดก็ต้องวัด stroke ด้วยนะ ฮึบฮึบ สักยัน สักให้หยุด หยุดไหมมึงประมาณนี้ <laughs> นี่เวลาช่างใส่เสร็จก็จะปรับ rebound ให้เลย นะครับ2 3 4 5 6 7 8จบ นะ เรียบร้อยเอ้ยอย่ากระเสกได้เลยนี่ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยให้ช่างประกอบไปต่อเรามาโม้กันต่อก่อน ก็หลังจากอีกอย่างหนึ่งฮะอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าต้องการล้อ BBS LM นะฮะไม่ใช่ BBS Momolo นะ นะครับ BBS เลอมัง LM ตัวนี้เป็นงานเทียบ นะครับผมที่ถือว่าดีเลย นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับล้อปุ๊บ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 ต่อมาดูอันนี้นิดนึง ส่วนสูง นะครับ หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยมึงจัดยางผิดสเปค กูจัดไม่ผิด นี่คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ คราวนี้เราสังเกตดีๆ ยางเส้นใหม่สูงกว่ายางเส้นเก่าแบบพอสมควรเลย นะครับแต่กลับกันมันเยอะแหละ แต่ผมจะใส่อะนะครับเพราะว่าผมต้องการให้ยางเนี่ยมันสูงขึ้นเพื่อชดเชยส่วนสูงของสตัดฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้จะนุ่ม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลย อึ๊บแป๊บนึงวางก่อน ก็คือยางเนี่ยเราเลือก Pilot Sport 4นะครับเพราะว่าผมต้องการให้ยางเนี่ยมาช่วยเรื่องของส่วนสูงแล้วก็ต้องการเรื่องของการใช้งานที่ต้องการการเกาะถนนนะครับแต่ใช้โช้คในการเก็บจุดยึดรอยต่อถนนทุกอย่าง นะครับคันนี้ก็จะเป็น step แบบนี้ โช้คนุ่มยางสปอร์ตนะครับก็รองรับความเร็วสูงใช้งานได้ดีและลูกค้าเน้นว่ากูจะใช้แต่มิชลินนะครับผมก็เดี๋ยวไปรอชมตอนจบกันดีกว่าโช้คราคา 31,000 บาท ยางราคา 22,000 บาทล้อชุดละ 20,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปชมตอนจบว่ารถคันนี้เป็นยังไงโอเคครับทุกคนหลังที่เราประกอบล้อกับโช้คให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับวันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูก่อนต้องบอกก่อนว่าผมทำตามคอนเซปต์ลูกค้านะครับก็คือ1รถไม่เตี้ยจนเกินไป1คืบไม่ถือว่าเยอะมากนะสำหรับรถที่โหลดนะครับผมแล้วก็ซุ้มล้อค่อนข้างฟิตแล้วก็ได้ fitment ที่ตรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันนะครับว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไป test drive คันนี้ด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับ2 นิ้ววาดทั้งซุ้ม พอดีเลย นะฮะเป็นล้อ BBS LM นะฮะ ยาง Michelin Pilot Sport 4นะครับมาดูรอบคันหน่อยนะครับด้านหลังเนี่ยด้านหน้าก็จะประมาณนี้ล้อหลังก็สเปคโอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่คันนี้ลูกค้าบอกแล้วคอนเซปต์ผมเอารถไปจ่ายตลาดนะครับพี่โหนก นะครับผมก็จัดตามสเปคให้เดี๋ยวพาตากล้องไปซิ่งหน่อยดีกว่าไปขึ้นรถกัน ลงมาอยู่บนรถโตต้าอัลติสแล้วนะฮะคันนี้เป็นโตต้าอัลติสตัวก่อนโฉมปัจจุบันนะครับก็แน่นอนนะครับอัลติสมันเป็น5รูร้อยนะครับอย่างคันนี้เราก็อยู่บนรถโตต้าอัลติสที่เป็น5รูร้อยบนโช้ค Tein Street Advance วันวันนะครับใครๆหลายๆคนเนี่ยชอบบอกว่า Street Advance เนี่ยแข็ง แม่งเอ้ยไปถนนใหญ่ก็ได้วะ ไปถนนใหญ่นะ ตากล้องมันกลัวผมลองถนนใหญ่ไม่ใช่เลยหรอก มันก็เลยบอกว่าพี่โหนกไปลองในซอยนะ ไม่ได้แล้วรถติด ต้องพักก่อน ไป เรามาดูกันนะครับว่า Step Street Use นะครับ by โหนก P2013 นะครับมันจะเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนว่านะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis ที่ผมจัดชุดโช้คนะครับ เป็น Tein Street Advance นะครับ แล้วก็ ยาง Michelin Pilot Sport 4นะครับล้อ BBS คือต้องบอกว่า step ที่ผมทำอันนี้นะ คือตั้งแต่นั้นเนี่ยขึ้นรถมานั่งขับเนี่ย ไม่ได้ต่างกับรถเดิมเยอะบอกเลย แต่ใครที่ว่า Tein แข็งเนี่ยขอตีสักทีนึงเหอะนะครับ คือมันมีคนเว้ยชอบบอกว่าโช้ค strut เนี่ยแข็ง Street Advance ก็แข็ง ถ้า Street Advance แข็งมึงใส่โช้คอะไรนุ่มวะกูอยากจะรู้เหมือนกัน อันนี้ถามแบบไม่ได้กวนตีนอยากรู้จริงๆนะครับ การที่คุณบอกว่า Street Advance แข็งเนี่ยนะครับ มีแต่คนเขาว่า Street Advance นี่ย้วย อันนี้กูกล้าพูดได้เลยว่า มีแต่คนบอกว่าไอ้เหี้ยนุ่มเกินไปทำไม strut มึงนุ่มเกินเลยจังเลย ฉะนั้นไอ้คนบอกว่าแข็งเนี่ยมึงน่าจะเข้าใจผิดนะครับ เพราะรถรุ่นเนี้ยหรือ Street Advance เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาแข็งเลยนะครับ มันออกแบบมาคือใส่พ่อบ้านใส่คนที่ ชอบแต่งรถแต่ต้องการความนุ่ม นะครับ เน้นทรงสวยๆขับสบายๆความกระด้างน้อยๆไม่เด้งตากล้องเด้งปะ แข็งปะ ไม่แข็งนะเมียตากล้องก็ต้องได้ยิน ว่าโช้คตัวนี้มันนุ่ม เพราะตากล้องมันก็อยากแต่งรถถูกปะ <laughs> เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับมาลองดูกัน คือผมคงไม่ได้ขับเร็วอะฮะ เพราะว่ารถมันติด แต่ว่าอยากให้ลองดู feeling ในการเก็บรอยต่อถนนมากกว่า ดูในกล้องก็ได้ครับ เพราะกล้องมันยังไม่โยกเลย โยกปะวะ ไม่โยก นิ่งกริบ อันนี้เราอยู่ที่ความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยใจเย็นให้
อืมดี ปกติผมเหยียบตรงนี้ตลอดเลยปังปังเลย
ความนุ่มนวลคือ ถือว่านุ่มมากนะ นุ่มไหมครับตากล้อง เนี่ยเปลี่ยนอย่างนี้แฟนจะรู้ปะ ไม่รู้หรอก ถ้าไม่ขูด คือต้องบอกก่อนว่าอย่างคันนี้ลูกค้าก็แต่งให้ภรรยาขับเหมือนกันนะครับแล้วลูกค้าบอกเลยเฮ้ยพี่โหนกกูซีเรียสนะคือยังไงก็ต้องไม่แข็งนะมันเป็นการปลดล็อกการแต่งรถของคันอื่นๆนะ ผมอีกแล้ว คือต้องบอกก่อนว่าบางคนไปใส่ strut มารู้สึกว่ามันกระด้างนะครับ แต่บอกตรงว่าตัวเนี้ย คือถ้าเสีย Advance กระด้างเนี่ย ไม่มีโช้คให้ใส่แล้วอะ อันนี้แบบไม่ได้อวย Tein นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าลักษณะวิสัยโช้คมันออกแบบมา street use จริงๆ แต่ถ้าใครขับ 107 108 200 เนี่ย มึงก็ไม่ใช่ street use แล้วมึง racing use street use คือใช้งานปกติ ถามตากล้องดูแข็งไหม พูดดิตากล้อง
ไม่แข่งครับ
เห็นปะไม่แข็ง เมียตากล้องต้องรู้ว่าตากล้องอยากแต่งรถเหมือนกัน นี่ดูนี่80แล้วอะ คือต้องบอกก่อนว่าอย่างอันเนี้ยความกระด้างอาจจะมีแต่อย่างที่บอกว่า จากแต่ก่อนเนี่ยใส่แม็กขอบ16วันนี้ใส่แม็กขอบ18ครับทุกคน นี่พามาลอง test drive ถ้าอยู่บนลาดยางนี่เนียนเลยเนาะ เนียนกริบ คือถนนที่เนียนที่สุดนะครับคงจะเป็นลาดยาง นะครับส่วนถ้าใครแบบขับบนคอนกรีตแล้วบอกโช้คแข็งนี่คืออันนี้เป็นที่ถนนนะครับ รอยต่อถนนเนียนกริบกริบขับสบายสบาย อันนี้ถ้าใส่โช้คตรงนี้นี่ขับไป กินกาแฟไปยังได้เลย นุ่ม โอ้ย นุ่มเกิน นุ่มไหมครับตากล้องอีกสักครั้งอ่ะ ดูคอสะพานดูคอสะพานนี้ฮึบ ดูคอสะพานนี้ลงครับตากล้องฮึบโอ้โห ดี <laughs> ดีเฮียบอกเลยว่าไอ้เฮียนี่แม่งดีจริงคือถ้าใครเจอ strut แล้วแข็งนะมาเจอ Tein Street นี่คือ มันได้โชคได้รถใหม่กลับบ้านอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การประกอบนะเพราะคนบางคนก็บอกว่าโช้คตัวนี้แข็งแล้วก็ชอบถีบ คือต้องบอกก่อนว่าอาการโช้คถีบเนี่ย มันเป็นเพราะเราโหลดไม่ถูกระยะโช้คมัน นะครับอย่างที่หลายคนว่าแบบเอ้ยทำไมมันมึงพูดอะไรทำไมไม่เข้าใจโหลดตามระยะโช้คผมลองเคยพูดไปหลายๆรอบแล้วยกตัวอย่างคล้ายๆเดิมนะกันเหมือนกับว่าจริงๆเนี่ย โช้คแต่ละตัวนะครับก็มีลักษณะ นะครับตลาดหรือคนที่เราสมมติบริษัทเองเนี่ยมันก็เป็นคนผลิตโช้คออกมาถูกปะมันก็ต้องผลิตมาให้ตรงกับการใช้งานนะครับผมเคยบอกทุกท่านแล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนเลือกเขา เขาผลิตคุณดูเลยคุณชอบการขับแบบไหนแล้วคุณก็ซื้อตามการใช้งานแบบนั้นอย่างคันนี้ลูกค้าเนี่ยวิ่งไม่เกิน140ผมใช้ยางควบคุมไปถึง200แล้วผมเอาโช้คมาให้ตรงโจทย์ภรรยาพี่เขาดีกว่า ฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะทำให้ทุกคนไว้ว่าเวลาคุณอยากได้อะไรคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไร นะครับไม่มีใครรู้นอกจากตัวคุณถูกปะรถยนต์เนี่ย รถอาการนี้เป็นอย่างนี้รถอันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับพี่ทุกอย่างมันแก้ได้คุณเปิดใจจะแก้หรือเปล่า หรือว่าชีวิตนี้จะตำหนิอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ปะวะเราแค่ต้องการเพิ่ม performance ให้มันดีขึ้นนี่คือแนวทางที่เราจะทำ ฉะนั้นเราไม่ได้แบบแต่งไปประกวดกันเราแต่งมาบางคนบอกโหใส่ยางอะไรพี่โหนกอ้วนจังเลยจะเตี้ยก็ได้จะเตี้ยมึงก็ต้องขับได้แต่ถ้ามึงอ้วนแล้วมึงสบายแฟนมึงไม่ด่าดีกว่าไหมอันนี้ลองแชร์กันบางทีลูกระนาดที่บ้านแม่งโตลูกมันเริ่มเลยมึงใส่ยางเตี้ยเตี้ยไปเพื่อ เตี้ยเสร็จปั๊บมันต้องมาโหลดรถเยอะโหลดเยอะเสร็จปั๊บติดติดเสร็จปั๊บถังน้ำมันแตก เนี่ยมันคือสิ่งที่คนมันไม่เข้าใจ พอเวลา บอกปั๊บ ก็เถียงกันถูกปะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมบอกคือมันคือเรื่องจริงอะ ต่อให้ผมทำไม่ได้ หรือผมทำได้ที่อื่นก็ต้องเหมือนผม นะครับนอกจากเขาจะอยากขายของคุณนะ ถ้าเขาอยากขายของเขาจะบอกโอ้ทำได้ใส่ได้ครับพี่ใส่ไม่ดีมึงกล้ารับคืนปะล่ะ อันนี้กูท้าเลย ถ้าใครบอกใครไปขายของลูกค้าแล้วแบบใส่สตัดไม่ต้องโหลดก็ได้เฮียแน่จริงมึงรับคืนเขาดิ มึงจะได้เป็นพ่อค้าที่ดี นะครับเพราะว่าอย่างกูไม่ขายไงเพราะบางคนบอกโหพี่โหนกร้านอื่นแม่งใส่เคสไดไม่โหลดได้ลองใส่ดูดิ ลองใส่ดูจะได้รู้ว่าใส่ไปแล้วขับได้หรือเปล่า คำว่าขับได้กับขับดีมันต่างกันนะครับอย่างผมคือต้องขับดีนะ คือรถทุกคันอะซื้อของ 30,000 คุณภาพของต้อง 30,000 นะไม่ได้ซื้อของ 30,000 ไปใช้ 2,000 แล้วบอกว่าดี บางคนแม่งบอกว่าโหยแค่นี้ก็ดีแล้วพี่อย่าใช้คำว่าแค่นี้ครับเพราะเงินที่คุณลงทุนน่ะมันสำคัญ นะครับคุณซื้อของคุณต้องได้ของตามราคาไม่ใช่ว่าคุณแม่งโดนของที่ไม่ตรงกับการใช้งานคุณจะซื้อทำไมอ่ะในเมื่อของบางตัวอาจจะถูกกว่านั้นก็ได้ นะครับ เตือนไว้เตือนไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากหน่อยละกันว่าอยากแต่งรถนะครับเลือกสินค้าให้มันตรงกับการใช้งานนะครับอะไรที่ไม่ชอบก็อย่าไปซื้อนะครับซื้อของให้มันตรงกับการใช้งานซะนะครับชีวิตจะได้ไม่เจอปัญหาเนาะ ก็ขอฝากร้านหน่อยนะครับร้านผมมี2สาขานะครับสาขาที่เมื่อกี้เรามาดูกันมาเนี่ยก็คือสาขาบางใหญ่ตอนนี้บางใหญ่มีทั้งหมด7ห้อยนะครับเขาเรียกว่าโหนกห้อยทองนะครับใครอยากแวะเข้ามานะครับปรึกษาหารือช่วงล่างระบบเบรกระบบโชคผมนำทุกอย่างนะครับบอกว่าP2013คงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการแต่งรถแบบถูกวิธีนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สับตะไคร้นะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะอีกเรื่องหนึ่ง LINE แอดเนี่ยบางคนบอกแอดมาเราไม่เจอนะครับตัวแอดจริงๆมันชื่อว่าแอดแล้วก็ P2013 ตามหน้าอกผมเลยนะครับหรือตามช่อง YouTube ที่คนดูกันเนี่ยแหละนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โหนกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยสวัสดีครับ